สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Isuzu mu-X ปี 2022 โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ มาติดเป็นชุดแต่ง 19 ชิ้นรอบคัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ เริ่มต้นกันด้วยตัวอักษรฝากระโปรงหน้านะครับ ที่เขียนว่า Redefined นะครับ ตัวนี้นะครับพอติดเป็นสีดำแล้วเนี่ยตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ข้างหน้านะครับ นอกจากตัวอักษรฝากระโปรงหน้าแล้วนะครับ ก็มีสเกิร์ตหน้าอีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเว้าตัวของไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย และเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าตัวของ อะไรที่อยู่บนตัวรถนะครับทำงานได้เต็มที่และไม่ร้องเตือนนั่นเอง ทำงานได้ปกติเลย ติดออกมาแล้วนะครับ ชิ้นหน้าก็จะประมาณนี้นั่นเอง ส่วนการติดตั้งนะครับเป็นยังไงบ้างลูกค้าถามมาเยอะมากๆนะครับ1นะครับเรามียางกันรอยนะครับทำให้สเกิร์ตนะครับกับตัวรถไม่กระทบกันนั่นเอง2นะครับเราใช้กาว 3M นะครับที่ติดเอาไว้เฉพาะติดรถนะครับ ติดไว้ข้างในของตัวนี้3นะครับก็คือเรายึดนะครับตัวของ จุดตามเดิมของคู่ตัวรถไปเลยนะครับ เพื่อทำให้สเกิร์ตนะครับมีความคงทนนะครับแล้วก็เข้ารูปอีกด้วย ก็จะประมาณนี้สำหรับชิ้นหน้า เดี๋ยวเราลองไปดูมุมมองด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเราติดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาไล่กันทีละชิ้นนะครับ ก็จะมีคิ้วล้อกาบข้างนั่นเองนะครับ คิ้วล้อตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในขนาด 3 นิ้วนะครับ เรียวบางนะครับ เข้ารูปดูโดดเด่นและหล่อมากๆครับ ลงตัวกับแม็กแล้วก็ชุดแต่งด้านข้างมากๆครับ ตัวนี้ก็เน้นเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ตัดกับสีของคู่ตัวรถ ส่วนตัวของ กันลายข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากติดแล้วทำให้รถดูบุกบึนและสวยมากยิ่งขึ้น มันยังช่วยเวลาเราเปิดประตูนะครับ ตัวของกันลายข้างเนี่ยมันจะชนก่อนนะครับ ทำให้เวลาเราเกิดอะไรก็ตามนะครับ หรือเราเปิดกระแทกอะไรก็ตาม กันลายข้างจะเป็นรอยหรือแตกก่อนนั่นเอง อันนี้นะครับก็ช่วยทำให้เรา ปลอดภัยนะครับรถไม่เป็นอะไรเป็นแค่สเกิร์ตนั่นเอง อ๋อมีอีกตัวนึงนะครับ จะเป็นตัวของครอบบันไดข้างนั่นเอง ตัวนี้พอเราติดไปหลาย ๆ คนมักถามว่าเราสามารถใช้งานได้ปกติไหมขึ้นรถสะดวกไหมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู พอผมขึ้นปั๊บ เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ไม่มันดูตื้น แต่เวลาเราใช้จริง ๆ มันลึกพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูชิ้นหลังกันบ้าง ชิ้นหลังจะประกอบไปด้วยสปอยเลอร์นะครับคาดเอว กันลายทะเบียนนะครับ แล้วก็มีตัวของ กันลายฝาท้ายนะครับ สเกิร์ตหลังนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาไล่กันทีละชิ้น บนลงล่างกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพยายามจะทำให้เหมือนสี black piano black นะครับ เพื่อจะทำให้สเกิร์ตและสปอยเลอร์นะครับ มีความลงตัวและ เข้ากันเป็นอย่างดีนะครับ ดูมันจะต่อกันได้อย่างสวยมากๆครับ เวลาเรามองตรงๆนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวคาดเอวนะครับ นิยมมากๆใส่แล้วมันดูหล่อนะครับ เพราะว่ามันจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับ มันต่อกันเลย แต่ถ้าเราอยากได้ตัวที่มีไฟนะครับ เหมือนปอร์เช่ตัวนี้โรงงานนี้ก็ทำนะครับ ตัวมีไฟก็จะราคาสูงกว่าหน่อยนึง แต่สวยกว่ามากๆนะครับ ตัวนี้เวลาเราติดไว้นะครับ ช่วยทำให้เวลาฝนตกนะครับ ตัวของน้ำเนี่ยมันจะไม่โดนตัวของทะเบียนทำให้ทะเบียนนะครับ ไม่เกิดรอยน้ำนั่นเอง ส่วนการลายท้ายเนี่ยดีมากๆ เป็นเพราะว่ารถคันนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นรถครอบครัว พอเป็นรถครอบครัวนะครับ ก็จะมีเด็กมีผู้ใหญ่นะครับ รถมันอยู่ในขนาดค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เวลาเรายกของเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเอามาพักตรงนี้ทำให้เรายกขึ้นง่าย แต่พอเราพักนะครับ มันก็จะทำให้ตรงนี้เป็นรอยได้ง่าย เราเลยควรติดกันรอยไว้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายลงมานิดนึงเนาะ ส่วนชิ้นท้ายนะครับ จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่าท่อจริงๆของเขานะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของท่อจริงเนี่ย มันจะมีท่อหลอกให้นะครับ เพื่อทำให้ควันลงต่ำนั่นเอง โดยรวมแล้วนะครับ 19 ชิ้นนะ จะติดออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ